멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวประกายมุ้ยเจสิกะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทับ5ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการศึกษาเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอรัตภูมิค่ะ
จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มแพะกันแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
พี่บุ๊ก
จุดเริ่มต้นของอาชีพนี้เป็นยังไงครับ
ยอมยอมยอมเรียก
ขั้นตอนการดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
จำไม่ได้นะ
เข้าไปดูเลย
เนี่ยมือเจ้า นี่เป็นมือเจ้า
นี่
กินวันละสองมือนี่มือเจ้าซึ่งนี่คืออาหารมันเป็นอาหารอาหารมักให้กินวันละสองมือ
นี่นี่อ่านมา
อาหารมัก
อืม
ไอ้นี่ลูกแกะคุณนี่นี่คุณเดือไก่
ลูกแพะ นี่นี่เพื่อขาย
อะไร
อ๋อ
นี่มาเลยนี่แม่ปั้นอยู่ข้างโน้นมาเลยแม่ปั้นนี่นี่คุณด้วยเปลือกไก่เป็นเนี่ย
นี่นี่ไว้ขาย
อายุประมาณหกเดือนห้าถึงหกเดือน
อา
ประมาณห้าถึงหกเดือน
อายุประมาณห้าถึงหกเดือน
นี่อาหารนี่แม่ปั้นเดี๋ยวว่าเพิ่งเพิ่งกอดเพิ่งเกิด
อันนี้กินอาหารมันเถอะ
กินอาหารไอ้กินอาหารเหมือนกันเม็ดเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเม็ด
อย่างเดียวกันนะครับ
เวลาเวลาทำความสะอาดนี่ก็ทำความสะอาดมันเถอะ
วันละครั้งตอนเช้าตอนเช้ามากก็คือทำความสะอาดถึงก็ตอนถึงเอาไปไปไปก็อีกวันหนึ่งแล้วทำความสะอาด
ค่ะ
วันร่องเดือนร่องเดือนสิบวัน
อันนี้สองเดือนสิบวัน
ขึ้นมานะขึ้นมายืนนะไปขึ้นมา
นี่นี่เป็นร้าน
นั่นเนี่ยนั่นตายหานั่นอะไร
สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
เอาไปใช้ต้นใหม่ได้
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยตำปุ๋ย
ค่ะ
ได้ได้ตัวไป
สามารถขายได้ไหมครับ
ใช้ได้รอบละสี่สิบ
ตอบแล้ว
โอ้ปอเลยนะ
นี่นี่วิธีการให้อาหาร
ขั้นตอนการทำมีมีอะไรบ้างครับ
ก็คือเอาหญ้ามาบดลงตั้งแต่เปลือกกงแบบสดตั้งแต่เอาแบบมักมาผสมกัน
อ๋อ ต้องใช้สองแบบกันนะครับ
ซึ่งจะใส่ต่อกันต้องแบบค่ะ
อันนี้ อันนี้เครื่องบดอ่ะ
ค่ะนั่นเครื่องบด
นี่วิธีการใส่อาหารนะครับ
การใส่อาหารนะครับตีสามตัวเดียวที่เฮ้ย
นี่เบอร์เจ้านี่
นี่เบอร์เจ้าแล้วนี่มันนี่มันแช่แล้วจริงๆกันตีที่แปดแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้
ให้อาหารกินเป๊ะ มื้อ
มื้อเช้าวันละสองครั้ง
วันละสองครั้งครับ
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายครับ
สามโมง
ช่วงบ่ายครับ แล้วก็ช่วงเช้าครับ ครับสองเวลาครับ
ก็ได้ทราบถึงวิธีการดูแลแล้วก็การให้อาหารแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปถามเรื่องราคาค่ะใช่ไหมอืมรายได้ต่อเดือนได้เท่าไหร่คะ
มันประมาณจะเลียแบบว่าคือประมาณสองหมื่นว่าบาท บางเดือนก็เหลือแต่บางเดือนก็ไม่ถึงคือ ให้ให้ลงแบบในจะเลียต่อเดือนนะนะ
แล้วก็คิดจะต่อยอดต่อยอดแล้วยังคะหรือว่ากำลังจะต่อ
เออ เนี่ยนี่คือต่อยอดเร็วคือไปซื้อไปคนอื่นมาคุ้นใกล้กันใช่ไหมเนี่ยต้องเองกันซึ่งเราไปซื้อไม่มาคุ้น
แล้วก็วิธีการขายขายยังไง
ก็ขายเป็นโลครับ ประมาณโลร้อยแปดสิบ
ค่ายได้เป็นลูก
ขายขายขายตัวเปะเป็นโลโลร้อยแปดสิบต่างเป็น
ได้ประมาณกี่โลได้กับแปดตัวนึงครับ
ตัวหนึ่งก็ตกตัวถึงเวลาขายก็คือประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเออยี่สิบเรือสามสิบก็มี
แต่ใกล้ในอายุนี่ครับอายุนี่ครับใกล้ครับ
อายุสี่เดือนขึ้น ประมาณสี่เดือนขึ้น
แล้วก็ถ้าติดต่อติดต่อได้ทางไหนมั่งจะจะสื่อ
เอ่อติดต่อตั้งเฟซก็ได้
ค่ะ
ตั้งเบอร์โทรก็ได้เบอร์.